นี่นะครับดูปลากดครับ เนี่ย ปลากดไซส์ใหญ่เลยครับ เท่าแขนเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับตอนนี้ก็ มากู้ไอ้โง้ครับผมนะครับหลังจากที่ดักไว้นะครับเมื่อวานเดี๋ยวเรามาดู สิบห่วงกันก่อนนะครับ นี่นะครับสิบห่วงตอนนี้น้ำลดแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะ ติดแค่ไหนมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม โอ้ ปลาไหลครับ เนี่ย ปลาไหลโตๆครับผม เดี๋ยวไปดูอันถัดไปกันครับ โอ้มีไอ้ดุกด้วยครับผม นี่ครับไอ้ดุกนะครับ ไอ้ดุกครับผม เดี๋ยวไปดูอันถัดไปกันครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม อันนี้เป็น สามสิบพวงครับ สามสิบพวงนะฮะ นี่ครับยาวไปถึงถึงโน่นครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะได้สักเท่าไหร่นะฮะ ได้มากน้อยเพียงใดครับ โอ้โหปลากด ปลาดุก โอ้โหปลาไหลครับ ตัวไซส์ใหญ่เป็น กิโลกว่าเลยครับ ปลาไหลนะครับ ดูนะครับโอ้โห ปลาไหล ดู ปลาไหลครับ สองตัวครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เต่าเยอะมากครับพี่น้อง ปลากด ได้ปลากดไซส์ใหญ่อยู่ นี่นะครับดูปลากดครับ เนี่ย ปลากดไซส์ใหญ่เลยครับ เท่าแขนเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ดูปลาไหลนะฮะ ตัวละเป็นกิโลเลยครับใหญ่มากครับผม โคตรไอไหลเลยฮะสองตัวครับผมนะครับ ดูฮะโคตรไอไหลเลยฮะ สองตัวครับ ปลากด ปลากดเยอะมากครับผม นะครับ แล้วก็ มีเต่าครับ เต่า ก็หลายตัวครับ แต่เราจะไม่กินครับปล่อยครับเต่านะครับผมไม่กินครับไม่เอาครับ ดูครับปลากดเป้าหมายของเราก็คือปลากดปลาสลิดนะครับปลาตัวใหญ่ๆนะครับมีไอช่อนด้วยฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนนะครับ จับปลาไหลก่อนครับ นี่นะครับ ปลากดไซส์สวยๆครับผม นะ ปลากดมีไซส์นี้หมดเลยครับ ไซส์ใหญ่ครับ ดูปลาสลิดนะครับไซส์ใหญ่ครับ เนี่ยปลากดครับ อันนี้ปลาช่อนครับผมปลาเค็งฮะ เอ้ยปลาเคาะ ตัวเล็กๆเราไม่เอานะครับ โอเคหมดครับผม เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับว่าได้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเต่าก็จะเอาไปเอ้ย ปลาไหลจะเอาไปแกะที่บ้านครับ ไม่ไว้ตรงนี้ไม่แกะตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันหลุดออกจากถุงครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับที่เหลือ เนี่ย อันนี้คือปล่อยนะครับแต่ปลาไหลเอานะครับ เต่าผมจะปล่อยหมดเลยนะครับผมไม่เอานะครับ ไม่กินนะครับ มันน่าสงสารครับผม เต่าทั้งหมดติดหลายตัวอยู่ครับ ดูปลาไหลนะฮะโคตรไอไหลเลยครับ ตัวใหญ่มากดูนะครับท่านผู้ชม ไซส์นี้กิโลกว่าแล้วครับ เป็นกิโลครับอย่างน้อยนะครับ สองตัวครับผม สองตัวนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับฝากกดติดตามช่องวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel เก้าสิบห้านะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมพอดีเต่ามันคลานมาโดนขาครับนี่ครับปลาที่ได้เดี๋ยวไปดูที่บ้านครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับปลากดนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel เก้าสิบห้าครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมนะครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับยินดีรับฟังนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ดูว่าปลากด ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าตัวครับผมปลากดนะครับ ทั้งหมดสิบห้าตัวไซส์แขนครับผม แล้วก็ปลาสลิดนะครับไซส์ใหญ่ครับเท่าฝ่ามือนะครับ หากินแบบบ้านๆครับผม หากินแบบ คนบ้านนอกนะครับช่วงนี้โควิดครับผม เดี๋ยว